สาเหตุที่ทำให้คนเราฆ่าตัวตายอยู่ประมาณ 3 อย่าง ช่วงที่โควิดกำลังระบาด มีเคสหนึ่งเนี่ยที่มาด้วยเรื่องของการพยายามฆ่าตัวตายเด็กอายุประมาณ 12 ครับ
อุ้ย
บางคนบอกว่าถ้าไม่ให้ลูกแตะมือถือหรืออะไรตั้งแต่เด็กเดียวจะทำไม่ทัน ไม่ต้องห่วงแค่เราเผลอวางไว้นะครับ
ไม่มีทาง
แป๊บเดียวใช้เก่งกว่าเราอีก
Metaverse มาแน่
ครับ
อานุภาพยิ่งใหญ่แน่ แล้วผู้ปกครองจะสร้างสมดุลระหว่าง Metaverse กับโลกจริงได้อย่างไร ท่านผู้ชมครับ Life Hack ในตอนนี้จะเป็นเรื่องที่พูดคุยเป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจแล้วก็ถือว่าเป็นเหมือนกับนวัตกรรมใหม่ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงโลกของเราสิ่งที่ผมจะพูดก็คือ Metaverse หรือโลกเสมือนจริงที่จะจริงมากๆ คราวนี้ถ้าคนในรุ่นผมหรืออาจจะอ่อนกว่าผมหรือแก่กว่าผมหน่อยๆอยู่แถวๆนี้เนี่ยเขาอยู่ในโลกจริงมานานแล้วแล้วเขาก็เห็นว่าอ๋อมีโลกอันนี้ขึ้นมาเขาก็เข้าใจมันแล้วก็อยู่ทั้งจริงและเสมือนก็ได้ แต่ลองจินตนาการว่าถ้าเด็กที่โตขึ้นมาแล้วเจอกับสิ่งนี้เลย และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แพร่หลายเป็นสิ่งที่ใครๆก็ใช้เขาจะเป็นอย่างไรหรือไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงหรือต้องรับรู้หรือไม่เราจะคุยกับคุณหมอทีปทัศน์ ชุณหสวัสดิกุลนะครับหมอปองอีกครั้งสวัสดีครับ จริงๆวันนี้หมอปองบอกว่าเป็นการคุยผ่านหนังสือ2เล่มเนี่ยผมยกให้ดูเลย นี่นะฮะซึ่งหมอปองเขียนนะฮะเล่มไหนมาก่อน
ครับเล่มแรกจะเป็นเรื่อง 12 Sense ครับ
12 Sense เลี้ยงลูกให้มีพัฒนาการแล้วก็เล่มที่2 Seven Life Processes
ครับ
ใช่ไหมฮะพลังชีวิตสร้างสมองอัจฉริยะฟังดูเหมือนเป็นหนังสือเกี่ยวกับเด็ก2อันแต่เป็นเด็กที่อยู่ท่ามกลางโลกสมัยใหม่
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
คุณหมอจะเริ่มยังไงครับอันนี้
ครับผมขอเกริ่นว่าจริงๆแล้วเราสองคนเนี่ยน่าจะเป็นคนรุ่นแรกๆที่ได้มี personal computer เนาะ
ใช่
มีคอมพิวเตอร์ส่วนตัว
ใช่ใช่
และเราก็อาจจะเป็น
แต่ก่อนอันใหญ่มาก
คนรุ่นสุดท้ายที่มีความทรงจำวัยเด็กในการที่ได้วิ่งเล่นกับเพื่อนๆหรือว่าการที่เราจะได้ทำกิจกรรมกลางแจ้งร่วมกับเพื่อนๆของเรา
ฮะ
ถูกไหมฮะเมื่อเราเข้ามาสู่โลกของความจริงเสมือนอะเอาไม่ต้องเสมือนหรอกเอาแค่มือถือเนี่ยถามว่า เราติดมือถือกันไหม
มีติดน้อยกับติดมากผมว่าอ่ะ
ผมว่าขนาดคนรุ่นเราซึ่งเราเคยมีความทรงจำที่ดีนะภาษาฝรั่งเรียก nostalgia
มีคนบอกว่ารุ่นเนี่ยจะชัดแต่ผมว่าไม่จริงเพราะว่าพ่อผมยังติดมากกว่าผมอีก
ครับ ครับ <laughs> ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเราไปอยู่ในโลกที่มันมีแสงสีมีอะไรเงี้ยเรามีแนวโน้มที่จะถูกดึงดูดเข้าไปอยู่
อืม
ในความจริงเสมือนนี้ได้ง่ายอยู่แล้ว
อืม
นะแต่ว่าถามว่าถึงจุดหนึ่งเมื่อเรารู้สึกว่าไอ้ที่เราดูอยู่เนี่ยมันเต็มอิ่มแล้วหรือว่ามันไม่น่าพึงใจเช่นโอ้มีคนมา ว่ากันแล้วเรารู้สึก
มีแต่ทะเลาะกันอ่ะ
ทะเลาะกันเรารู้สึกไม่สบายใจสิ่งที่เราทำคืออะไรครับ
ถอยออกมา
เราก็ปิดมือถือไปเดินเล่นออกกำลังกายอะไรต่างๆเรา
ครับ
คนรุ่นเราจะทำอย่างนั้นแต่ผมว่ามันมีปรากฏการณ์ที่แปลกก็คือว่าเด็กเนี่ยในช่วงประมาณช่วงที่โควิดกำลังระบาดเนี่ยผมได้ดูแลเคสเด็กที่มีความเครียดเราพบว่าความเครียดของเด็กพุ่งสูงขึ้นมากเลยในช่วงที่ต้องกักตัว
ครับ ครับ
แต่มีเคสเคสหนึ่งเนี่ยที่มาด้วยเรื่องของการพยายามฆ่าตัวตายเด็กอายุประมาณ12ครับ
อุ้ยเด็กมาก
12 13นะถามว่า ที่จะฆ่าตัวตายเนี่ยหนูมีความเครียดเรื่องอะไรเหรอถามว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงคุณพ่อคุณแม่ดีไม่มีปัญหาอะไรเลย
อืม อืม
นะที่บ้านก็มีกินมีใช้ไม่ได้มีความเครียดอะไรนะฮะสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงดี
อืมอืม ครับ
ว่าอ้าวแล้วงั้นมันหนูจะไปฆ่าตัวตายทำไมล่ะ
เออ
ก็บอกอ๋อเนี่ยเพื่อนของหนูนะที่อเมริกาพยายามฆ่าตัวตายเพราะฉะนั้นหนูก็เลย อยากฆ่าตัวตายด้วยเพื่อนที่อเมริกาที่ไม่เคยเจอหน้าเพื่อนเล่นเกมที่เล่นออนไลน์กันนี้
อ๋อไม่เคยเจอตัวเลย
ไม่เคยเจอตัวเขาฆ่าตัวตายรู้สึกอินมากก็เลยรู้สึกอยากฆ่าตัวตายตาม
โอ้ โอ้ย อ๋อ
มันเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเรามองในเชิงความเข้าใจนั่นหมายความว่าตัวเขาแยกไม่ออกระหว่างความสุขแห่งความเป็นจริงกับความสุขที่มันอยู่ในโลกออนไลน์นะ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กในรุ่นหลังๆของเราเนี่ยจะให้
อ่า
value คุณค่าของความสุขในชีวิตเนี่ยมันเข้าไปสู่ในระบบ
โลกเสมือนเยอะกว่าแล้ว
ของโลกเสมือนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาไม่ happy ในโลกเสมือนนี่มันเป็นเรื่องใหญ่ของเขานะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ทำให้เราต้องเริ่มกลับมาตระหนักรู้แล้วว่าอุ๊ยนะถ้าเกิดว่าเรานะฮะไม่สร้างประสบการณ์หรือการเลี้ยงดูของเราไม่ได้ทำให้เขารู้สึกเชื่อมโยงกับการที่ ภาษาของการตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มันมีความเรียวและมันมีความดีมีความงามมีความสุขอยู่ได้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดมาวันหนึ่งแล้วเขารู้สึกว่าไอ้โลกนี้มันไม่น่าอยู่ได้ง่ายจากการที่เขาไปอยู่ในโลกออนไลน์เยอะเกินไปอันนี้เป็นเรื่องทางจิตวิทยาที่เราพูดกันมากขึ้นแล้วคือมากขึ้นในวงหมอแล้วกันซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมพูดเรื่องนี้เมื่อ10 ปีที่แล้วว่าเฮ้ยอย่าให้เด็กเล่นมือถือเยอะนะ จะถามว่า
อ่า
สมัยนั้นมีคนเห็นด้วยกี่มากน้อยครับ ถ้าเราจำไม่ผิดก็คือผู้ปกครองบอกมันเป็นเรื่องของเดี๋ยวเทคโนโลยีเดี๋ยวเด็กจะตามไม่ทันใช่ไหมแต่ถ้าเดี๋ยวนี้มีคนพูดว่าอย่าให้ลูกเล่นมือถือเยอะนะเป็นไงครับทุกคนยกมือเห็นด้วย
อ่า อ่า เริ่มรู้สึกแล้ว
ถูกไหมเราก็เลย
เริ่มรู้สึกเริ่มรู้สึกว่าเออ
คราวนี้ <laughs>
มันหนักหนักหน่อย
ทำไมมันถึงเกิดขึ้นอย่างนั้นเพราะว่าในเชิงของจิตวิทยาเราพบว่าถ้าเกิดว่าเด็กไม่ได้รู้สึกดีกับร่างกายของตัวเองร่างกายเราเนี่ยทำงานเนี่ยกับสมองของเราเนี่ยนะครับนะมันสร้างสารสื่อประสาทเนี่ยผ่านระบบอวัยวะที่ซับซ้อนไม่ใช่แค่สมอง
อ๋ออันนี้ผมชอบมากนะ ฉันไม่ได้รู้สึกดีกับตัวฉันจริงๆตัวของฉันจริงๆ
ครับ ครับ
แต่ฉันในโลกเสมือนเป็นเทพบุตรเลย
ครับ
ทรงอิทธิฤทธิ์มากปราบทั่วเจ็ดย่านน้ำเก่งมาก
ครับ ครับ ครับ
แต่ตัวจริงฉันก็แค่นั้นอะเด็กคนนึงอะไรเงี้ย
ครับ
แปลว่าเขาไม่ได้รู้สึกภูมิใจในตัวจริงของเขา
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ไอ้ตัวระบบของสมองต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถจะสร้างสารของความรู้สึกดีเวลาที่เขาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงได้บางทีมันต้องไปดูจนถึงเรื่องของระบบย่อยด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรเพราะตอนนี้เราค้นพบแล้วว่า
อืม
ระบบลำไส้ของเราสามารถที่จะสร้างสารสื่อประสาทอย่างเซโรโทนินได้ แล้วไอสารเหล่านี้ถ้าเกิดมันการกินไม่ดีย่อยไม่ดีกินไม่เป็นเวลานอนไม่เป็นเวลาไม่ได้ออกกำลังกายไม่มีสารเอนโดรฟินเนี่ยมันจะทำให้สมองของเราเนี่ยมันเหือดแห้งแล้วมันรู้สึกไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นถ้าเราจะแก้ปัญหาเรื่องซึมเศร้า หรือแก้ปัญหาเรื่องของความเครียดต่างๆเนี่ยบางทีมันจะต้อง
ครับความทุกข์
ความทุกข์ต่างๆ มันจะต้องกลับมาที่เรื่องของการดูแลการกินการอยู่ ไปจนถึงทำให้สมดุลของไมโครไบโอมต่างๆ ในร่างกายนี่มันกลับคืนมาได้ดี ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเพื่อที่จะสร้าง immune หรือภูมิต้านทาน ให้เขาสามารถที่จะอยู่ในโลกทั้งสองฟากเนี่ยได้ดี
Metaverse มาแน่
ครับ
อานุภาพยิ่งใหญ่แน่
ครับ
แล้วผู้ปกครองจะสร้างสมดุลระหว่าง Metaverse กับโลกจริงได้อย่างไร
อาจจะให้เป็นทัศนะไว้ว่าเราจริงๆแล้วความสัมพันธ์ที่ทำให้เด็กเนี่ยยังอยากอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริง คือความสัมพันธ์ที่มีต่อผู้คนรอบข้างและความอบอุ่นในครอบครัว
คนจริงๆหมายถึงกับคนจริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้เวลากับเขามากขึ้น แล้วก็มีกิจกรรมที่จะต้องมาทำร่วมกันมากขึ้น และตรงนี้มันจะเป็นตัวที่ทำให้เขาเนี่ยไม่รู้สึกอินมากเกินไปกับ สิ่งที่มันเหมือนกับเป็นความจริงเสมือน แต่เราไม่ได้บอกว่าความจริงเสมือนไม่ดีนะ อย่างเช่นอย่างผมทำเองทำเรื่องของ
ครับครับ
AI หรือ wellness ต่างๆเนี่ยเราพบว่าถ้าเราใช้มันอย่างถูกต้องเนี่ยมันทำให้คนที่อาจจะไม่ได้เห็นหน้ากันไม่ได้เจอกันเนี่ย
อืม
เราสามารถจะดูแลซึ่งกันและกันได้ดีขึ้น
อืมอืม
แต่ว่าเราก็จะบอกว่าเราก็ต้องมี ช่วงเวลาที่ให้เขาอยู่กับความเป็นจริงของตัวของเขาด้วยพอพูดถึงเรื่องของการฆ่าตัวตายเนี่ยหรือว่า
ครับ
ความไม่พึงพอใจในชีวิต มันก็มีงาน research งานวิจัยออกมาอยู่เหมือนกันว่าสาเหตุที่ทำให้คนเราฆ่าตัวตายเนี่ยมีอยู่ประมาณ
อืม
3 อย่าง
ฮะ
นะอย่างที่ 1 ก็คือโอ๊ยร่างกายเจ็บป่วยทนทุกข์ทรมานเป็นโรคร้ายแรง
อ่า อ่า
อย่างเงี้ย
อันนี้เข้าใจ
อันนี้เราเข้าใจได้ว่าทำไมเขาถึงไม่อยากจะอยู่ต่อไปถูกไหมครับ
ครับ
แต่บางคนร่างกายแข็งแรง แต่อยากฆ่าตัวตายเพราะว่าความสัมพันธ์รู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รักหรือแฟนบอกเลิกอันนี้เราก็เข้าใจได้ว่าเขา
อ่า ครับ
ทำไมถึงอยากฆ่าตัวตาย แต่ว่าเราเจออีกอันหนึ่งก็คือว่าเฮ้ยเราเคยได้ยินข่าวดารารูปหล่อหน้าตาดีแฟนสวยรวยแฟนคลับกรี๊ด แล้ววันหนึ่งตื่นขึ้นมาได้ยินข่าวว่าเขาโดดตึกตาย เราพบว่าสิ่งที่ทำให้คนเราเนี่ย มีความหมายในการดำรงอยู่เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้จิตใจของเขาเนี่ยมันมีคุณค่า เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราไม่ได้ตั้งคำถามกับตัวเองหรือว่าทุกอย่างมันดีหมดแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้มันก็มีแต่ความที่มันจะเสื่อมลงถูกไหมเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็จะนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้ง่าย
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าพอถึงจุดหนึ่งคนเราประสบความสำเร็จจะมีอยู่2ทาง ทางที่ 1ก็คือ
ครับ
ลุกขึ้นมาทำประโยชน์ให้สังคมเพราะอะไรเพราะนั่นคือตัว
ครับ
balance ที่ทำให้เขารู้สึกว่า
ที่ยังทำให้เขาทะยานต่อได้
เขายังทะยานต่อได้ฉันยังต้องอยู่บนโลกนี้ต่อไป
ใช่
แต่ถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่มีประโยชน์อีกแล้วเราอยู่แต่โลกเสมือน
อย่างมีประโยชน์
ดู Netflix จนเบื่อแล้วเดี๋ยวนี้เวลาผมปรึกษากับเด็กวัยรุ่นเด็ก Gen Z ก็จะบอกว่าเอ๊ะหมอถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สร้างภาระให้โลกเนี่ยนะเราอยู่แบบ ไม่ทิ้งขยะไว้ให้โลกแล้วเราตายไปแบบสบายๆได้ไหมทำไมมันจึงมี concept เรื่องของ euthanasia ตามมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามาถึงยุคที่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เราไม่ให้เขาได้รู้สึกว่าเขาสร้างการเปลี่ยนแปลงต่อโลกที่เป็นจริงได้เนี่ยไม่มีความรู้สึกสามารถที่จะอยู่อย่างมีคุณค่าได้เนี่ยมันจะทำให้คนในสังคมส่วนใหญ่เนี่ยเข้าสู่ภาวะซึมเศร้ามากขึ้นเรื่อยๆสมัยก่อนเนี่ย
อืม
ตอนที่เราเข้าเรียนแพทย์เนี่ย
ครับ
หมอจะถูกสัมภาษณ์อย่างละเอียดเพราะหมอจะต้องถูกสกรีนว่าไม่ได้เป็นคนป่วยทางจิตเนาะ
ครับ
ก็ปรากฏว่าในรุ่นเนี่ย130กว่าคนมีอยู่ประมาณ5คน อาจารย์ทางจิตแพทย์เนี่ยเขาจะพยายามเรียกไปคุยบ่อยๆเพื่อจะไม่ให้มันหลุดโลกนะฮะแต่เดี๋ยวนี้เราบอกว่า
อ่า
ไอ้ยิ่งเรียนเก่งเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยใช้เด็กในนักศึกษาแพทย์เนี่ยปรากฏว่าเราพบว่ามีอัตราซึมเศร้าเนี่ยแล้วเนี่ยนะ
อืม เยอะกว่าเดิมเหรอ
เยอะกว่าเดิมครับ1 ต่อ 7อ่ะถ้า1 ต่อ 7นี่ก็
อ่า
ถือว่า10 กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะพบว่า
โอ้
เราอาจจะต้องเริ่มมีความตระหนักรู้ในการที่จะต้องเอาเรื่องของการให้เด็กเนี่ยการดูแลเรื่องของกิจวัตรประจำวันเรื่องของร่างกายแล้วก็จิตใจให้มันสมดุลนะฮะไม่ให้อยู่แต่ในเรื่องของความจริงเสมือนเยอะจนเกินไปนี่จะเป็นจุดที่ผมคิดว่าเราจะต้องมาพูดถึงมากขึ้นแล้วก็จะเป็นพื้นฐานที่ดีที่เราจะดูแลลูกของเราต่อไป
อืม อยากให้คุณหมอเพิ่มนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ฮะ
ครับ
พลังชีวิตสร้างสมองอัจฉริยะแปลว่าคุณหมอเน้นไปที่เรื่องสมองด้วย
ครับผม ครับ ครับเพราะตอนนี้เราบอกว่าคนเราจะฉลาดหรือมีความสุข
ครับ
หรือไม่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับไอ้สมดุลของสารสื่อประสาทถูกไหมแต่ว่าความรู้สมัยใหม่เราบอกว่าบางทีเนี่ยแค่กิจกรรมง่ายๆบางอย่างเนี่ยมันช่วยทำให้สารสื่อประสาทมันทำงานได้ดีขึ้นแต่ยังไม่มีคนมาพูดถึงเช่นเด็กที่เป็นโคลิกร้องงอแงตลอดเวลา
ครับ อืม ร้อง 5 เดือนเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
ร้องไม่หยุด
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นอ๋อถ้าเราไปรู้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากการที่สมดุลไมโครไบโอมไม่ดีการระบบย่อยไม่ดีมันทำให้ไอสารสื่อประสาทมันเสียสมดุลโดยเฉพาะสารเซโรโทนินเนี่ยมันหายไป
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะแก้มันอาจจะไม่ต้องไปแก้ที่สมองแต่ว่าให้มาทำการนวดหรือประคบท้องด้วยชาคาโมไมล์
อืม
หรือเรื่องของกระบวนการใช้พวก โปรไบโอติกเข้ามาช่วยมันจะทำให้เขากลับสู่สมดุลได้ง่ายขึ้นหรือเด็กบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องของอาการย้ำคิดย้ำทำเราคิดว่าเรื่องย้ำคิดย้ำทำนี่มันเป็นเรื่องทางจิตใจอย่างเดียวใช่ไหม
ครับ
แต่หลายๆคนเราพบว่าเขามีปัญหาเรื่องของหอบหืดเขามีปัญหาเรื่องของการหายใจที่มันไม่โล่ง
อ๋อ ฮะ
ซึ่งในทาง พุทธถ้าเกิดว่าใครเคยได้ยินเช่นการฝึกให้หายใจผ่อนคลาย
อ่า
มันทำให้เกิดคลื่นของสมองที่มันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้ทริคเหล่านี้แล้วเรา เอาการนวดบำบัดหรือการประคบปอดเพื่อทำให้ตัวของเด็กสามารถกลับมามีการหายใจได้ balance ขึ้นมันก็จะทำให้เรื่องของความคิดจิตใจของเขาเนี่ยกลับสู่สมดุลได้มากขึ้นอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่เราสามารถดูแลตัวเองกับครอบครัวของเราได้ผ่านเทคนิคต่างๆนะครับ
เพื่อนเพื่อนหลายคนหลายครอบครัวที่เด็กกว่าผมนะเขาจะบอกว่าไม่เป็นไรผมจะใช้วิธีสกัดเลย
ครับ
ในใจผมคิดเลยว่าเป็นไปไม่ได้
ครับ
เพราะว่าหากคุณไม่ได้อยู่กับลูก 24 ชั่วโมงพอที่จะห้ามดูห้ามดูห้ามฟังห้ามอ่านอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วคุณหมอมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้
ครับ ครับ เราคงไม่ฝืนกระแสของการพัฒนาหรอกนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมจะเน้นย้ำก็คือเราจะให้ลูกของเราเนี่ยได้เข้าสู่โลกที่เป็นความจริงเสมือนเนี่ยอย่างเหมาะสมได้อย่างไร
ครับ อืม
นะซึ่งมันจะมีพัฒนาการในแต่ละช่วงวัยอย่างในหนังสือที่เขียนไว้ช่วงวัย0 ถึง 7เป็นวัยที่เด็กต้องวิ่งเล่นต้องอยู่กับธรรมชาติต้องอยู่กับดินกับทรายเราพบว่ามีงานวิจัยเด็กที่เป็นหอบหืดส่วนใหญ่คือเป็นเด็กอนามัยอยู่แต่ในห้องแอร์ครับแต่เด็
อืม อืม อ่าไม่เคยเจอต้นไม้ อ่า
กแมวเนี่ยทำไมเขาถึงดีเพราะเขาคลุกดินคลุกทรายเนี่ยมันมีสมดุลบางอย่างที่มัน
อ่าอ่า
ทำให้เรื่องของไอ้ตัวภูมิต้านทานของเขาเนี่ยมันไม่ไวเกิน
อ่า
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาเด็กเข้าไป Metaverse ตั้งแต่0 ถึง 7นี่โอ้เขาเสียโอกาสในการที่จะเข้าไปสู่สมดุลสุขภาพอันนี้แต่เมื่อเขาอายุเยอะขึ้นถึง7
โอ้โห
ถึง 14มันเป็นช่วงเวลาที่เขาเนี่ยจะมีการพัฒนาเรื่องของสัมพันธภาพเพราะฉะนั้นสังเกตว่าเด็กประถมเนี่ยก็จะมีเพื่อนรักมีเพื่อน <laughs>
อ่า ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
แค้นแล้วแต่ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ของเขามันเบสอยู่กับการที่เป็นเพื่อนจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกลุ้มใจเลยอะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยถ้าที่เห็นเป็นตัวเป็นตนอยู่เนี่ยมันก็จะแบบเหมือนตบๆกันเข้าที่ได้ถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราปล่อยให้เขาไปใช้สัมพันธภาพที่สร้างอยู่บนอะไรก็ไม่รู้
ครับ อ่า อ่า ที่เขาต้องเกิดเนี่ยดันไปเกิดในโลกเสมือนอย่างเดียว
ซึ่งเราคุมไม่ได้เลยไม่รู้ว่าเขาคุยกับใครเกิดความซึมเศร้าอย่างเคสเนี่ยใช่ไหมที่เล่าให้ฟังว่าพอเพื่อนโลกออนไลน์ไม่อยู่แล้ว
อ่า ครับ ใช่ใช่ อ่า
ฉันก็ไม่อยู่ดีกว่าอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราอาจจะต้องมีความตระหนักรู้และพยายามที่จะสร้างสมดุลตรงนี้ไว้ก่อนที่เขาจะเข้าไปสู่
อ่า
โลกความจริงเสมือน
ฮะ
สุดท้ายก็คือพออายุ 14-21 เริ่มเขาเรียกว่ามีความคิดเริ่มมีตรรกะที่ดีพอนะใช่ไหมฮะตรงนี้เราก็อาจจะเริ่มมีการแบ่งเวลาที่เหมาะสมและไม่ต้องห่วงว่าเขาจะทำไม่เป็นนะ
อืม อืม
บางคนบอกว่าถ้าไม่ให้ลูกแตะมือถือหรืออะไรตั้งแต่เด็กเดียวจะทำไม่ทันเชื่อผมนะครับ
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องห่วงแค่เราเผลอวางไว้นะครับ
ไม่มีทาง อ่า
แป๊บเดียวใช้เก่งกว่าเราอีก
ใช่ใช่ใช่มั่นใจมาก
<laughs> เพราะฉะนั้น แล้วระยะเวลาที่เหมาะสมแล้วก็พัฒนาการที่เหมาะสมก็จะเป็นตัวช่วยทำให้เขาใช้มันอย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับ
ครับ โอเคขอบคุณมากครับหมอปองครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ยินดีครับ